กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันขออนุญาตนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของดิฉันโดยส่วนตัวนะคะ จากการที่เห็นเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินะคะ ได้ทรงกราบพระบาทของสมเด็จพระเทพแล้ว พลันในหัวใจดิฉันก็นึกถึงท่านผู้หนึ่งนะคะ ที่มีกริยานอบน้อมและก็กราบได้งดงาม นั่นก็คือท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีค่ะ ก็ในการที่เลี้ยงดูอบรมเจ้าฟ้าทีปังกรนั้นนะคะ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ก็เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลเจ้าฟ้าทีปังกรด้วย ดังนั้นการที่เจ้าฟ้าทีปังกรมีกริยาที่นอบน้อมในการกราบนี้นะคะ ส่วนหนึ่งดิฉันก็ขอยกความดีนี้นะคะ ให้กับผู้ที่ดูแลเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติทุกๆ